เจอกันเหมือนเดิมอีกแล้วอยู่หนองลีวันนี้เหมือนเดิมอยู่หนองลี
มา ร้อน
อันนี้เพื่อนเขาทำอะไรนี่มาสเกลมา
ทำกันบ้านให้อ่ะ <laughs>
ชื่อร้านไหนนะก๋วยเตี๋ยว
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง
นี่ไงมีต้นมะม่วงด้วย
นี่ ต้นมะม่วงดีกว่า
ป้ายเนี่ยต้นเลย
ต้นมะม่วงเนี่ย
เออก็ตามชื่อเลย
ทำสเกลมาอย่างดีเลยนะ
เออกดมาก็เจอเลย ร้านข้างนอกเลย
ตรงนู้นแม่ตรงนี้ทำไมมัน
นั่งดูไหมล่ะ
ไอ้นี่จัง
นั่งยากอ่ะ
เออมันนั่งยาก แต่ต้องนั่งแบบนี้เขาบอกว่าในป้ายเขาเขียนว่า สูตรโบราณบ้านๆ โอ้เปลี่ยน location ก่อน โอ้
แดดไม่เข้าแดดไม่เข้า
แบบเป็นรูปเลยโคตรร้อนว่ะ
ต้องถ่ายร้านเขาด้วยเขาจะได้เขียน
เออ
เขาอยู่ริมถนนเลยเนี่ย นี่หนองลีหนองลี
หนองนี้
หนอง
นี่ร้าน
ซอย
ลีเหมือนเดิม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณเยอะนะแถวนี้
เออว่ะ
ว่าจะจอดหลายรอบหลายร้าน
เอออันนี้บ้านๆจริงว่ะ
บ้านจริงแต่
แล้วบ่าย 2เขาปิดแล้วนะเห็นป้ายอ่ะเปิดเร็วปิดเร็ว
กินพิเศษเลยถ้วยเดียว
ไม่ได้
5 บาทต้อง
ตัวเองก็จัดไป
ธรรมดาอย่างคล้ายๆแถว
แกมสั่งมาแล้วเหรอ
สั่งแล้วหิว
หิว
เดี๋ยวจัดไป
อุ้ยอ่ะสั่งอะไรอ่ะ
โอ้ย
ต้มยำต้มยำ
ขอชิมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
นี่ 45 บาทนะพิเศษ
หน้าตา เฮ้ยเดี๋ยวเรา
ธรรมดาเลย
สั่งของเรากันดีกว่า
ไม่อยากรู้ว่าต้มยำมันรสชาติยังไง
ชิมดิ
แค่ตะเกียบก็กินขาดแล้ว โบราณ
โบราณมาก
เออ ตะเกียบก็โดนแล้วว่ะไป
แกลองชิมน้ำเนี่ย
น้ำน่าจะคล้ายๆแถวแถวเราเขาเรียก
เดี๋ยวขอเฮ้ยคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินนั่นเลยนะ คล้ายร้านหนึ่งเลยแนวเนี้ย
เอา
เดี๋ยวสั่งก่อนดีกว่า
มาเอาเส้นอะไร
มาสั่งก่อน
อันนี้ธรรมดาเหรอ
พิเศษ
ไปสั่งออเดอร์ก่อนสั่งออเดอร์ก่อน
เอาธรรมดาเดี๋ยววะ เอา
เอาอะไร
มีเหลืองมีป่ะไม่มีมีเหลืองก็เล็กเนี่ยแหละ
ก็มี
นี่
อืม เคมีเหลือง
เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
เอาไว้
เฮ้ยบะหมี่เขาแบบเส้นแบนเลย
เขาก็ขายไอ้เนี่ย
นะ
อะไรวะ
ฮะ
มีกุ้งเลย คล้ายๆอะไรวะ
โบราณ
ก็สูตรโบราณบ้านบ้านเขาบอก
ไอ้ บ้านซอยมึงอะหน้าซอยมึงเขาเรียกอะไร
อ๋อป้าสี
ภาษีอ่ะ
เออคล้ายๆภาษี
เออแนวเออคล้ายๆคล้ายๆเลย
โบราณ
เอาอะไรบ้าง
เส้นบะหมี่ไง
ถ้าคลาสสิกต้องชามเล็ก
บะหมี่
เอาชามเล็กอ่ะ
ธรรมดาสองชาม
ไม่มีอะไรน้ำ
น้ำไม่งอก
เป็นไรท้องอืด
เอาบะหมี่น้ำครับ แล้วก็บะหมี่แห้ง ก็เล็กน้ำ บะหมี่แห้งดีกว่า
สั่งไว้เรียบร้อย เดี๋ยวรอ
แถวนี้เขาจะใส่กุ้งแห้งเลยนะ
มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวใต้ต้นมะม่วง
<laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณน้ำใส
หมูโบราณน้ำใส
เออ อืมอันนี้ที่เด็ดว่ะ อุ้ยเอ้ยนี่
อ๋อจะได้บอก
อ๋อที่บอยบอกอะเหรอ
แห้งเส้นแบนแห้งเส้นแบนไม่ใช่ไงเมื่อกี้ไปดูมา
เส้นอะไรนะพี่แก๊ป
บล็อก
เส้นป๊อกเหรอ
เส้นบล็อกเส้นบล็อก
เส้นป๊อก
รู้ได้ไง ว่าเขาเรียกเส้นเปาะ
เส้นบล็อก
ชิมน้ำก่อน
ก็นั่นแหละ
โอ้ย น้ำซุปหวานชุ่มคอ
หวานชุ่มคอ
ขาดน้ำตาลพอดี
เออ
โอ้ยอยากให้เราดูนี่ก่อน
นี่อันนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
โอ้โหดูเส้นแบนเลย
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาก บะหมี่แต่เป็นเส้นใหญ่
เส้นบล็อกเส้นบล็อกเส้นบล็อก บล็อก
เส้นเปาะ
เดี๋ยวเขาลองก่อนนะ เดี๋ยวมันจะติดเส้นมันจะติด
ไงเส้น
ก็เหมือนบะหมี่เหลืองแหละแต่เป็นเส้นแบน
เส้นใหญ่เฉย
แค่ตัดแบบหยาบเลย
แต่บางร้านไม่ค่อยมีนะเด่นนะ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ไหม
หลังๆเริ่มมี
หลังๆเริ่มจะดังแล้วล่ะ เดี๋ยวเติมมา เติมความเผ็ดเข้าไปหน่อย
จะอิ่มก่อน
ไม่อิ่ม
อิ่ม
อิ่ม
สามชามน่าจะอยู่ได้ปะเนี่ย
เหลือเหรอ
ครับ ปั๊บ
หืม
ตะเกียบพวกพลาสติกอ่ะ เอ้ยตะเกียบพลาสติกมากเลย
บอยหอมบ้างเนี่ย
เก็บโบราณแท้
อืม
ไม้นี่เขาเรามาจากต้นมะม่วงเลยนะ
ใช่เหรอ
ที่โตมา
ถามเขาดิ
ไม่น่าใช่
เนี่ยที่เขาตัดออก
ถามว่านี่มันต้นมะม่วงมันเนี่ยเอ้ยไม่แน่นะอาจ
พูดไปเรื่อย
ม่วงก็เขาชื่อเขาต้นมะม่วง
จะกิ่ง เอาแบบกิ่งนี้ก็ได้นะ
ตัดต้นมะม่วงมาเหลาเป็นตะเกียบ
<coughs>
นี่เขามีหมูนี่มาให้
หมูแผ่นเหรอ
หมูแผ่น โหดูชิ้นโต
นกหวานเลยใส่น้ำตาลเลย
ไม่ได้ พี่แก๊ปอิ่มแล้วเหรอ
เปรี้ยวหน่อยเอานี่เหรอ
ไม่อิ่มแล้วเหรอ
เฮ้ย หมูก็เด้งว่ะ
เด้งเด้งเลยเหรอเอ้ยไม่มีลูกชิ้นเหรอ
นี่ไงมีลูกหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
เออ
ให้มาเม็ดหนึ่ง
เหมือนนี่เนี่ยละสีอ่ะ
เออคล้ายๆเลยเนี่ย
เหมือนเลยแล้วขายราคาแบบ30 35 40
ราคาไม่แพงอ่ะ
ต้องเบิ้ลอ่ะกิน
ไม่เอาอ่ะ
แล้วเป็นแซ่บท้อง
ตึงหรือเปล่า
ตึงดี
โอ้โหแมลงวันมาว่ะ
โอ้ย
โอ้ย
มาตอนกลางวัน
แมงวันจริงๆ
6 โมงเขาเข้านอนแล้วนะ
มีกุ้งแห้งด้วยนะบอยเห็นยัง
อืม
อืม
เส้นเล็ก
เส้นลุยป่ะ
เฮ้ยเส้นเล็กแม่งดีว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
จะเล็กแข็งเลย เราลอง
กำลังดีแหละลวกมาโอ้
ยังไม่ทันลองได้ลองเลย
ต้องสั่งนะ
เอาวะ ลองวะ
เป็นนกปรุงเป็นต้มยำเลย ไม่สั่งต้มยำ
เราชอบต้มยำไม่สั่งต้มยำมา
ไม่เหมือนกัน
เออเหมือนนี่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวกว่าต้มยำอีก
เฮ้ยเขาให้มาพอดีมากไม่เยอะไม่
หมดแล้วเหรอบอย ฮะ
จัดเพื่อนดูหน่อย
อุ้ย
ดูทำโตโต
อือหือ
มา
แต่เส้นบะหมี่เขาเหมือนบูด้งนะ
อืมกินเส้นเล็กดีกว่า เล็กแห้งดีกว่า
ไม่ใช่เล็กดีมาก
เล็กดี
อืม
อันเนี้ย
ลองเล็กแห้งดูลอง กิน
เล็กแค่นี้ใส่ซีอิ๊วดำไหม
ไม่รู้
ไม่แน่
ดูจาก ดูจากตรงนั้นไม่มีซีอิ๊วดำ
นะ สูตรเขาแบบว่านี่เลยว่ะ
ใส่น้ำมันเฉยๆ
แห้งแบบนี้เลยใส่น้ำมันเออ
มันเจียว
เล็กน้ำอยู่อ่ะ
น้ำมันกระเทียมเจียว
ต้องสดน้ำมันนะ
เออร้อนร้อน
เฮ้ยมันฉลาดนะมันไม่ลงถ้วยแบบน้ำร้อนๆนะ
ร้อนก็ตายเนี่ยเออมันได้ไอร้อนมันก็บินหนี
อืม เดี๋ยว
ร้อนสั่งเล็กน้ำให้หน่อย
ปรุงพริกให้หน่อย
เล็กน้ำ
ธรรมดา
ไม่งอก
พี่ครับเพิ่มเส้นเล็กน้ำครับ เอาต้มยำมันอร่อย
อร่อยเหรอ
เดี๋ยวลองเลยลองเลยต้มยำ
เปลี่ยนเป็นต้มยำนะครับพี่ ธรรมดา
พิเศษ45เฮ้ยใช่ไหม
เออธรรมดา30 บาท
น้ำซุปดีมากเหรอ เขาปรุงแล้วอะ
เอ้ยหมูเขาอร่อยนะ
เด้งดี
เออหมูยังเด้งอะ
เขาทำสด
เนาะ
เห็นเขานี่อยู่
อืม
กิ้งในเขาเรียก
มีนี่แหละอะไรนะปลาเส้นปลาเส้น
ทัพพี อันนี้ปลาเส้นจริงนะหั่นมาก็บางเชียว เส้นเล็ก
สูตรเขาสูตรซอย
อืม
เอาซอย
มันต้องทำให้เละซอยแบบ
หั่นแล้วก็ซอยอีก
บางคนกินชิ้นใหญ่ๆมันกลัวจะติดคอไง
อ๋อเป็นเด้งไง
<laughs>
แค่ตู้ไม้พี่เขาก็โบราณขนาดนี้แล้ว
เออว่ะ จริงต้องอยากลองน้ำซุปเขาแบบ
ขอ
ขอซุปก็ได้
อืม
จะบอกให้ ซุปต้มปลา
อืม
อ๋อ อยู่ได้ละ
ลงตัวแหละพอดีแหละ
เกือบเป็นลมหิวข้าว
แต่บะหมี่ เส้นนี้พี่ไม่ค่อยชอบชอบเส้นเล็ก
เออมันเหมือนมัน
จืด
หนาไปอ่ะนะ ก็แล้วแต่คนชอบเนี่ยเส้นมันอ้วนๆอ่ะ
อันไหน เขาเรียกนี่หรือเปล่า เส้นราเมงหรือเปล่า
อุด้งอุด้ง
อืม
อืม
มันอ้วนอ่ะ
อารมณ์เหมือนมาม่าแช่น้ำไม่นาทีหนึ่ง
อืม
เส้นเขา อันนี้ป่ะ
แต่เส้นอร่อยอยู่เขาลวก
เหนียวนุ่มป่ะ
ดี ลวกไม่เละไม่อะไรแต่ว่า
โอ้ จบ เดี๋ยวจบแห้งเลยนะ
สาม
คนนะปรุง
ไม่ทำไมถ้าคนต้องโชว์รอยสักหน้าตุ๊กตุน
ต้องโชว์หน่อย ปรุงละ
อันนี้เป็นเส้นอันนี้นะ
ปรุงละ
มาจากอิตาลีนะตัวนี้
ได้แหละ
พาสต้า
โอ้โห ดูว่ามีเส้นแบนเนี่ยดู
ได้ไหม น่าจะลวกยากปะ
เรื่องนี้ดีมากเลย
โลกไม่ยากหรอกมั้งเส้นใหญ่
เฮ้ยมันไม่ได้แบนแบบถ้าที่หนึ่งจะแบนแบบเล็กกว่านี้นะ
หนาไง
อันนี้แบนใหญ่กว่านะ มันกว้างกว่า
ทำนี้ให้เอาใจคนอิตาลีไงเขาชอบเส้นแบบนี้
เหรอ คล้ายๆแบบนี้ทำเขาเรียกทำอะไรนะ
พาสต้า
สปาเกตตี้
เออ จำได้ไหมเนี่ย หมูเด้ง หมูนี่เขาปรุงมาแล้วนะ
สังเกตเนาะก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยคนก็กินเรื่อยๆนะ พูดถึงอ่ะ
เขาบอกบ่าย 2 โมงเขาหมดอ่ะ
ไม่พี่เขาทำน้อย
ทำน้อยเหรอ
50 ชามเลยร้าน
ต่อวัน
ส่วนใหญ่คนพื้นที่เนี่ย
ขอต้นน้ำเลยนะ น้ำดีมาก
โอ้
นี่ไงคนนกอ่ะ
ลองต้มยำนะ
ต้มยำ
อันนี้นะดูหน้าตาต้มยำ เพิ่มอะไรมาถั่วเหรอ ใช่ไหม
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
ต้มยำมันมีถั่วใช่ไหม
มีเดี๋ยวต้องมีถั่ว
ใส่ถั่วแล้วก็ปรุงรสมา
อ๋อนี่ไงเขามีกระเทียมเนี่ย
เจียว
มีหอมเจียวเนี่ย แล้วคลุกลงไปดีนะ แล้วก็สดน้ำหน่อย
ถูกแล้วแต่เวลากินเข้าไปมันอิ่มนะ
จืดเนี่ย
แต่ท้องมันว่าง
อ๋อ
เป็นไง
เฮ้ยเขาเปรี้ยวเลยโบราณนะเนี่ย
เปรี้ยวใส่
จากมะนาวเนี่ย
เหรอเผ็ดปะ
น่าจะมีมะนาวอ่ะ
ไม่เผ็ดมาก
ใช่เขามีมะนาวเขาบีบเลย
เออ ถ้าใช้มะนาวสดเนี่ย บีบลงไปเนี่ยทุกอย่างโอเคแหละ เฮ้ย ได้เนี่ยน้ำซุปเนี่ย
ส่วนมากต้มยำก็จะใช้มะนาวสด
มะนาวถั่ว
แบบต้มยำสูตรแบบคล้ายๆต้มยำน้ำใสอะนะ
แต่ถ้าต้มยำเนี่ยเขาไม่ใส่พริกเผานะ ถ้าสูตรแบบ
แต่บางสูตร
พริกเผาไม่ค่อยชอบมัน
แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน อ้าวทำไมไปเติมนั้น
ฮะ
สูตรไหนเนี่ย บัวไปหมดแล้วเฮ้ย
คลุกคลุกคลุก
เขาปรุงมันก็ดีแล้วนะทำรสเสียแล้ว
ไม่ถูกปากตัวเองไง
เจอพริกน้ำส้มเท่านั้นจบ
กินหมดป่ะน่ะ
แบ่งไหม
ต้องแบ่งเขากินเลย
ฮะ
เออกินคำหนึ่งอุ้ยโอ้โห
เมื่อกี้ใหม่ไม่กินอ่ะ
ยังไม่อยากกินไง
ผมไม่หมด
เดี๋ยวจะ ซูดให้ดู
เอาถุงออกด้วย
เดี๋ยวจับนานไม่ได้ร้อน
ลองไหม
เส้นเล็กพอดีมากเลย
แก็บลองมะ เส้นพาสต้าลองดิ ไม่มีโอกาสนะ เพราะเราไม่เคยเห็นเส้นแบบนี้
แถวเราก็มี เฮ้ยแต่ปลาเส้นเขาทำแบบเล็กจริงนะเขาไม่ได้ซอย
ยังไง
เป็นไง
ฮะ
เส้นดีปะ
อืมนุ่ม
อืม
ชอบเส้นเล็กว่ะ
เอามา แล้วเหรอ
เออกินแล้วเส้นเล็กเขานี่มันดีว่ะ
ๆเล็กกว่าเหนียวดีป่ะ
เหนียวหนึบเออมันเหนียวหนึบเหนียวหนึบ หมดแล้วนะ
ชอบหมูเขาอะ หมูแผ่นอะ
หมูเขาดีมากหมู
ไม่มีอะไรเลย
ได้ไหม
ไม่หรอก มีปลาเส้น
อืม
มีกุ้ง กุ้งแห้ง มีหมูมีลูกชิ้น
แต่เขาไม่ได้สูตรแบบ
แค่นี้ก็อร่อยได้
ไส้มีตับ
เออ
ไปดู
เออนะ ไม่มีไส้มีตับเลยอะ
คล้ายภาษีเลยเหมือนเลยอ่ะเหมือนภาษีเลย
อืม อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวใต้ต้นมะม่วง หนองลี
อยู่ในซอยอะไรนะพี่แกมหกอะไรนะ
พวกอะไร
ฮกเกี้ยน
ใช่หรือเปล่ามั่วนะ
ไม่มั่วซอยฮกเกี้ยนหนองลี
เปิดเอาก็เจอนะ หาง่ายๆไม่ยากเข้ามาหน่อยเดียวเจอเลย
มองที่ต้นมะม่วงไว้
แต่ต้องมาโอ้โหเขาเยอะนะต้นมะม่วงหลายต้นเลยนะ ต้องมาก่อนบ่าย 2 โมงนะ นอกนั้นหมด
หยุดวันจันทร์
เขาหยุด นะหยุดวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์
แต่บ่าย 2 โมงเขาปิดร้านแล้ว
ปิดแล้วเปิดตั้งแต่8 โมงแล้ว
ไม่ใช่ ต้องรีบมาต้องรีบมา
อืม
ไม่มีผิดหวังใช้ได้เลยสูตรโบราณ โบราณแบบบ้านๆเขาบอกไว้
เออ
ไป
แต่ก็บ้านๆกินนะ แบบว่า feel กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่อะไร
เออ ได้เลยทุกคนด้วย ไปแล้ว
โอเค
ไปไปครับ เจอเรา EP ต่อไป